สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน
พร้อมค่ะ พี่ๆพร้อมไหมคะ นะคะ
ปะ
พี่ๆพร้อมไหมเอ่ยพร้อมแล้วไปค่ะ นะคะ
ต้องบอกว่าเลขธูปของเราเนี่ย
แต่จันแค่บอกเลยนะคะว่าใช่ใช่นะคะแล้วงวดที่จะถึงเนี้ยสามกับสี่สามกับสี่ในสูตรเด่นค่ะอาจารย์นะคะ
เข้าทุกงวดนะอาจารย์ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะเลขธูปเขาจะมีอะไรบ้างเลขทะเบียนรถใครแฟนเพจใหม่ใครที่ยังไม่ได้เลขทะเบียนรถป้ายแดงอาจารย์ชัดอาจารย์เคอาจารย์ชัดมีในนี้ไหมคะ มีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงให้
เดี๋ยวลงให้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้แถมเลขทะเบียนรถป้ายแดงให้นะ นะเผื่อไปออกเข้าแท้เหลานะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> อ๋อมาอาจารย์ สองเปล่า
ไม่สองก็สามอาจารย์
สองป่ะ ไม่ไม่สองก็สามนะ
นะ
สองเปล่า สองเปล่า
เอ๊ะมันคืออย่างว่า พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> แฟนเพจครับอ่ะ
แฟนเพจบอกว่าอาจารย์วันนี้ไขว้ให้ได้ไหมเดี๋ยวจะไขว้เฉพาะในธูปแท่งแรกให้ก่อนดีไหมอาจารย์
อืมดีอาจารย์
อ่า จะไขว้เฉพาะในธูปแท่งแรกให้ก่อน
แต่อยากจะบอกว่า อ่าคอยคอยซื้อคอยได้
ใครยังไม่ได้เลขทะเบียนรถเบนซ์กับเลขทะเบียนรถตู้ป้ายแดงของอาจารย์เข้คะ
คอย คอย คอยได้เอ่อ ลอตเตอรี่มาแล้ว
อ่ะได้มาแล้วบอ
แล้ว
อีหลีบอสองใบค่ะเนาะ
โอ้โหเลขมาแล
ห้นึ่ง
วครบ
ศูนย์สามสุดปังพี่พี่เลขทูบนะหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม และหนึ่งสามค่ะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สามและหนึ่งสามค่ะ
อ่ะแฟนเพจช่วยกันพิมพ์หน่อยครับ
พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยค่ะเลขทูบวันนี้อาจารย์เคจับไว้แบบนี้นะคะในใบนะ
อ่ะ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
และหนึ่งสามค่ะ
หนึ่งสามค่ะ
นะคะอุ้ยสงสัยสามจะมานะเพราะเด่นงวดนี้คือหนึ่งอ่ะขอโทษค่ะงวดนี้ที่เด่นคือสามกับสี่นะคะที่เด่นนะ งวดนี้เด่นสามกับสี่นะคะนะคะอันนี้เป็นสูตรนะในสูตรที่อาจารย์แค่คำนวณไว้คือสามกับสี่เด่นนะคะคาทิราขา
อาจารย์ขาและที่สำคัญ
หนึ่งศูนย์สามสุดปังค่ะ
วันนี้นะเรานำรถตู้คันใหม่
รถตู้คันใหม่ รถตู้นี่เป็น ตั้งใจเอามาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมาเลยเลือกเลขทะเบียนรถคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพราะเจ็ด คือเลขของพญานาคนะคะเจ็ดหน้าเจ็ดหลังก็เหมือนพ่อปู่กับแม่ย่าศูนย์สองตัวเวลามาชนกันไปไปแล้วเขาจะเรียกว่าเป็นเลขน้ำเต้าหรือเลขแปดเลข infinity แปลว่าเลขร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
ครับ
เลขนอนมาให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นอนมาคือ
เอาใหม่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 
อ่ะเลขนอนมาคือ
อ่า แหมตัวเลขก็ขึ้นให้อยู่
มันไม่เหมือนตอนใบเบาะแบะเบาะแบะแน่ชอบจัดเลย
แบะแบะ แบะแบะ
เด่นคือสามกับสี่นะคะเด่นคือสามกับสี่นะสามมาสี่มาเด่นงวดนี้และธูปมีสาม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ